สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำกินอร่อยดีดี วันนี้ เมนู น้ำพริกนะคะ เป็นน้ำพริก มะพร้าวคั่วค่ะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ หั่นพริกและหัวหอมอย่างละเท่าๆกันนะคะ ตามด้วยมะนาว 3 ชิ้นค่ะ และมีมะพร้าวและก็กะปิค่ะ คั่วมะพร้าวเลยค่ะ ให้สีแดงหอมนะคะ ถึงจะยกได้ หลังจากนั้นก็เอามะพร้าวไปปั่นเลยค่ะ จะปั่นหรือว่าตำก็ได้นะคะ ให้มะพร้าวเนี่ยแตกเกือบจะเป็นแตกน้ำมันออกนะคะ มันจะหอมและอร่อยมากเลยค่ะ ตามด้วยกะปิค่ะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่มะพร้าวคั่วได้เลยค่ะ แล้วก็คนค่ะ ตามด้วยบีบมะนาวลงไป 3 ชิ้นเมื่อกี้นะคะ และก็ใส่น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะค่ะ กะปิและส่วนผสมอื่นๆยังไม่เข้ากันนะคะ เรามาใส่ถุงมือขยำกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ความหอมกะปิและมะนาวนะคะ โชยมาแต่ หอมมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปรอดูจัดจานกันหน่อยนะคะ หากใครมีเวลาว่าง ก็ลองมาจัดจานดูทำเมนูนี้ดูนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ค่ะ การทำมะเขือเทศให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ บางๆ ไม่ยากเลยนะคะ แต่ว่ามีดที่ใช้ต้องคมมากนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วจะทำให้มะเขือเทศเละได้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เป็นดอกกุหลาบน่ารักน่ารักนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกมะพร้าวคั่วนะคะ อร่อยมากนะคะ มาลองชิมกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ คำโตๆเลยค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อย
ลองทำกันได้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์